สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99
บริษัทโคเรียกู๊ดจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องสำอางแบรนด์ It's Skin จากประเทศเกาหลีแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จัดกิจกรรมสุด Exclusive It's Skin ซีนุนิว In Love Mini Fan Meeting สองนักแสดงหนุ่มหล่อที่กำลังได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม ถึงความฮอตจากซีรีส์ Cutie Pie Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ โดยหนุ่มซีพฤกษ์พานิชและนุนิว ชวรินทร์ เพลิดพิริยะวงศ์สองหนุ่มซีนุนิวได้มาบอกเล่าถึงเคล็ดลับการดูแลผิวแบบฉบับเกาหลี ให้ผิวสวยใสได้อย่างไร พร้อมร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับผู้โชคดีอย่างประทับใจ
ก็กิจกรรมวันนี้นะคะก็จะเป็น mini fan meeting ที่จะให้ผู้โชคดีทั้ง 30 ท่านค่ะได้มาร่วมพูดคุยอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีกิจกรรมเกมเล็กๆให้ได้ร่วมกันก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและสนุกมากค่ะก็ผลิตภัณฑ์ signature ของ It's Skin นะคะก็จะมีเป็น 2 ตัวด้วยกันก็คือครีมเมือกหอยทากที่เราเป็นเจ้าแรกของประเทศเกาหลีที่คิดค้นขึ้นมาแล้วก็ Power 10 Serum ค่ะที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันแล้วเราก็ได้อัปเกรดสูตรขึ้นมาเพื่อให้ มัน clean มากขึ้นตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันมากขึ้นอย่างตอนนี้ทุกคนใส่หน้ากากมลภาวะต่างๆอากาศร้อนก็จะให้ผิวแพ้แมสได้อันนี้เราก็ครอบคลุมแล้วเหมือนกันหลายๆคนได้ลองก็ชอบลูกค้าเก่าที่เคยใช้รุ่นเก่าอยู่แล้วเขาก็ feedback มาว่ามันดีขึ้นใช้แล้วเห็นผลได้เร็วขึ้นเพราะเราใส่ส่วนผสมที่เยอะขึ้นส่วนลูกค้าใหม่ๆก็รู้สึกประทับใจอย่างตอนนี้เรามีทั้งหมด 10 สาขานะคะแล้วก็มีขายที่คิสบิวเทียมวัตสันด้วยแน่นอนว่าในปีนี้เราก็ตั้งใจที่จะขยับขยายในทั้งออฟไลน์ส่วนออนไลน์เราก็มีครบเลยทั้งเว็บไซต์ Facebook LINE แล้วก็ ไม่ว่าจะเว็บไซต์พวก beauty ต่างๆเหมือน Konvy อย่างนี้ Shopee Mall LazMall อย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะขยับขยายมากขึ้นเหมือนกันอุ้ยต้องมีแน่นอนอยู่แล้วเพราะวันนี้ได้ร่วมงานกับทั้งสองท่านแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆทั้ง
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คู่แบบให้ความร่วมมือดีแล้วก็เป็นกันเองก็คิดว่ามีแน่นอนในงานหน้าแต่ว่ายังไม่บอกว่าจะเป็นอะไรแต่ว่ารับรองความสนุกและความฟินแน่นอนค่ะ
<laughs>
ดีใจมากๆเลยครับดีใจเหมือนครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานด้วยเลยครับยิ่งเป็นครั้งที่2ก็รู้สึกจริงๆก็ยิ่งเป็นเกียรติมากมากๆเลยครับแล้วก็ หวังลึกๆว่าครั้งที่3ก็ อยากให้มีเหมือนกันครับ
ก็เหมือนกันฮะดีใจมากๆที่แบบ มีครั้งเราเคยร่วมงานครั้งแรกกันเนาะก็มีครั้งที่สองด้วยก็ขอบคุณมากที่เชิญเรามาร่วมความสนุกและจัดกิจกรรมแบบดีๆครั้งนี้นะครับผมก็ ประทับใจมากๆแล้วก็ทำให้เราแบบได้ใกล้ชิดแฟนคลับมากขึ้นเจอแบบมันชิลอะ
อืม
<laughs> แอบเกินเวลาด้วยก็เกรงใจ <laughs> คุยกันชิลมากก็รู้สึกดีมากๆครับ
<chuckles> ใช่ครับ
เราชอบตัววิตามินซี
อืม อืม
ใช่ Power 10 คือได้ครั้งก่อนมาแล้วที่มีอันนี้ วิตามินซีเรารู้สึกแบบทาแล้วเรารู้สึกแบบหน้าใสมากขึ้นเพราะว่าหน้าเราต้องการแบบวิตามินซีอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกแบบหน้าแห้งด้วยก็ต้องเติมความชุ่มชื้นให้ใบหน้าซึ่งมันมีแบบเยอะมากนะฮะผลิตภัณฑ์ของ
อืม
It's Skin ฮะตัวนั้นก็เป็นตัวแบบเด่นตัวหนึ่งเรารู้สึกว่าดีมากๆ
ใช่ครับผมก็ได้ลองใช้ตัวเซรั่มวิตามินซีเหมือนกันครับก็รู้สึกว่าใช้แล้วหน้า <chuckles> ชุ่มชื้นมากครับแล้วก็รู้สึกว่ามันกระจ่างใสขึ้นด้วยแล้วก็ได้ลองใช้ตัว Eye Cream ครับที่เป็นหลอดสีแดงเหมือนกันก็ใช้แล้วรู้สึกว่าใต้ตาก็ชุ่มชื้นขึ้นเยอะมากๆเลยครับครับก็อยากแนะนำตัวที่เป็นครีมเมือกหอยทากเลยครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมครับ ก็เขา อืม
ครีมเมือกหอยทากคือเขาได้การันตีแบบว่าได้รางวัลแบบ7ปีซ้อนแล้วก็เขาดูแลแบบหลายอย่างมากอย่างที่บอกไปคือเรานำเข้ามาจากแบบแบรนด์แรกๆจากเกาหลีก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้มีตัว
อืม อืม
tester ด้วยไหม
นี่จะเป็นตัว
ตัว
มินิของเรา
อ๋อ
สามารถก็ลองไปใช้ก่อนได้นะ
มาด้วยกัน
อืม
ครับผมเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะมากอย่างที่บอกไปแล้วว่าเมื่อหอยทากดีที่เขาแบบ
อืม
ไม่งั้นไม่ได้แบบความการันตีแบบ7ปีซ้อนใช่
7 ปีครับอืม
ก็ฝาก It's Skin ด้วยนะคะ It's Skin Thailand มีทั้งหมด 10 สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ แล้วก็หากไม่สะดวกไปที่สาขาก็สามารถช็อปออนไลน์ได้นะคะ Chat and Shop ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ itskinthailand.com หรือว่า Line @itskinthailand ค่ะ หรือว่าจะ Shopee Mall ของเราแล้วก็ Lazada Mall ด้วยค่ะ
เยอะมาก